นะครับในการตัดสินท่านฟังข้อมูลแล้วเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากท่านไว้ก็คือท่านตรวจสอบและความจริงที่ท่านตรวจสอบจะเป็นข้อความจริงที่ท่านสามารถเอาไปเผยแพร่กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ สวัสดีครับสายต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านวัชระอาจารย์ได้เลิกหนูศรีรัตน์จากเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ ครับ
ที่จะพูดต่อไปนี้คงไม่ผิดเนื้อหาในคืนนี้นะคะ
ครับ
สิบหก มกราเป็นวันครู สัญลักษณ์ของวันครูคือดอกกล้วยไม้เป็นความคงทนและแข็งแรง
ครับ
ครูคือองค์กรหนึ่งของความมั่นคงแห่งชาติ ขอแสดงมุทิตาจิตคารวะคุณครูแม่พิมพ์ของชาติทั้งประเทศ ตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถม มัธยม อุดมศึกษา ทั้งในราชการและที่เกษียณอายุราชการ ครูคนแรกของเราคือคุณพ่อคุณแม่ และครูในความหมาย คือผู้รู้ผู้ที่มีความดีทำประโยชน์เสียสละเพื่อส่วนรวมประเทศชาติ เช่นผู้ใหญ่ใน สิบสาม สยามไทยทุกท่าน แขกรับเชิญและวิทยากรทุกท่าน ถือว่าเป็นครูที่เราควรทำตามเยี่ยงอย่าง และที่สำคัญที่สุดของคำว่าครูคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า บารมีพระองค์ท่านยิ่งใหญ่กว่าคำว่าครู มีพระจริยวัตรอันงดงาม ทรงสั่งสอนหมายถึงพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัส ทรงทำเป็นแบบอย่างที่ดีต่อประสบนิกรและประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่า ฉะนั้นเราควรตอบแทนคุณแผ่นดิน ทำหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในฐานะภาคประชาชน วันจันทร์ที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด นี้ ขอเชิญชวนทุกท่านมารวมกันทำความดี ณ ลานพระบรมรูปทรงม้าเวลา สิบนาฬิกาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก็ช่วยเผยแพร่อีกทางหนึ่ง
ครับ
<laughs> นะครับ ก็เข้าใจว่าเราจะทำกันหลายๆทางนะครับแต่ว่าในในกรอบที่กฎหมายกำหนดให้ก็จะเดินตามนั้น
ครับ ครับครับ
ท่านหมายความว่าทั้งกฎหมายภายในประเทศด้วยใช่ไหมครับกฎหมายระหว่างประเทศด้วย
ครับก็ คือกฎหมายภายในประเทศก็คือรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบสามนี่เรามีสิทธิ์ทำได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยนะครับสหประชาชาติเองก็ยอมรับนะครับว่ามติของปวงชนเนี่ยนะครับก็มีส่วนนะฮะที่จะเสนอความคิดได้
ครับ ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะเราจะฟ้องไม่ได้ในศาลโลกนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของเราได้ครับ
ครับอันนี้เป็นการใช้สิทธิ์โดยตรงของปวงชน
ครับ ครับ
ทุกคนในโลก
ครับแล้วก็เมื่อกี้เสริมกับท่าน
นะครับ
ท่านสุภาพบุรุษนะฮะที่พูดถึงว่า ไทยกับเขมรเนี่ยนะครับในยุคที่เขาได้เอกราชเนี่ยนะครับ รัฐบาลไทยเนี่ยนะครับเป็นคนส่งเสริมให้ กัมพูชาเนี่ยได้เอกราชจากฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย มีชัยชนะต่อ ฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ฝรั่งเศส ในกรณีสงครามกรณีพิพาท ไทยฝรั่งเศสอินโดจีนนะครับดังนั้นไทยก็ อาศัยตรงนี้นะครับพยายามที่จะกดดันฝรั่งเศสว่าต้องให้เอกราชกับเขมร ต่อมาเมื่อได้เอกราชแล้วเนี่ยประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศที่ หนึ่งนะครับเสนอ และรับรองกัมพูชาเป็นสมาชิกสหประชาชาตินะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไทยนี่มีส่วนในการช่วยกัมพูชาเกือบทุกด้านแล้วเราไม่คิดว่าจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านทั้งสองค่ะ
ครับเชิญครับครับ เชิญเลยครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ
ครับ
ฮัลโหล ก่อนอื่นนะคะ
ครับ
ต้องขอประณามรัฐบาลนี้นะคะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าเขาทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะทำให้เราโง่นะคะ โดยเฉพาะเสื้อแดงนะคะ เขาบอกว่าพวกเราเนี่ย ลักษณะว่า โง่นะคะ ออกมาต่อต้านนี่คะ
ครับ
ก็ก็เลยมีความคิดว่าเขาไม่หวงแหนนะคะ แผ่นดินของเราเนี่ย
เขาเขายังไม่เข้าใจครับ พูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ครับ
ไม่ค่ะอาจารย์นะคะเข้าใจนะคะอาจารย์ได้เลิกเพราะดิฉันเนี่ยมีญาติเป็นเสื้อแดงเป็นครูด้วยนะคะ
ครับ ครับ
มันยังบอกว่าเป็นของเขมรเป็นของดิฉันก็ยังเถียงว่าเขาพระวิหารของเขมร
อ่านั่นไงเขา ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นพี่น้องอ่าที่ว่าตามกันออกมาเลยนะอาจารย์ มันยังโง่อีกนะคะตอนนี้มันยังไม่
<laughs>
มันก็ยังไม่นึกอะไรอีก ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดด้วยกันเท่าไหร่เพราะว่าเขาแบ่งแยกว่าเราเป็นสีเหลืองค่ะ
ครับ
แต่ดิฉันก็อันนี้เมื่อเขาแบ่งให้ดิฉันก็ยอมรับว่าเป็นสีเหลืองก็ดีค่ะ เพราะว่าดิฉันคิดว่าความถูกต้องนะคะ
ครับ
แล้วก็รักประเทศชาติรักสถาบันเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
เขาเขาเห็นไหมโรฮิงญาเนี่ยใช่ไหมโรฮิงญาเนี่ยอาจารย์ เขาไม่ดูกันหรือไงใช่ไหมคะ ดิฉันคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทยต้องเป็นนะคะ อาจารย์
ครับ
และก่อนอื่นก็ขอประณามคุณทักษิณนะคะ คุณคุณครอบครองได้ทุกอย่างนะคะ คุณก็ภูมิใจว่าคุณครอบครองได้ แต่ตอนนี้คุณต้องเสียใจนะคะ เพราะมีสองสองสามกลุ่มนะคะ ที่ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติแล้วก็ เสื้อเหลืองนะคะถ้าไม่ยอมคุณ
ครับ
คุณจะกั้นใจตายตรงนี้แหละคุณทักษิณขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
คือที่เราพยายามใช้คำว่าไม่เข้าใจเพราะว่าความไม่เข้าใจก็จะแสดงออกในหลายรูปแบบ
ครับ
และบางส่วนก็ใช้วิธีการใช้เล่ห์เพทุบายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คือกล่าวหาไปในทางที่เสียหายเพื่อให้คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมาต่อต้านกันเองซึ่งเรื่องนี้สื่อมวลชนจะจับประเด็นเหล่านี้ได้แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายพลและท่านนายเลิกครับ
ครับเชิญครับ
ผมไม่ได้ติดตามงานไปธุระนครปฐมกันมาสี่ห้าวันครับ
อ๋อครับ <laughs> ครับ
ไปทางนู้นเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับเรื่องสิบสอง สิบสามสยามไทยนะครับเพราะเขาไม่ค่อยมีใจแล้วเขาไม่รู้อ่ะ
ครับ
ผมไปพูดที่จังหวัดนครปฐมพวกดูกันพวกมาลุมมาสลมผมต้องหนีเพราะจังหวัดนครปฐมเสื้อแดงเยอะครับ
<laughs> ไม่เป็นไร
ผมบอกว่าผมอยู่จังหวัดตราดผมรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยเขาฟังเขาไอคนที่เขาสนใจเขาฟังมากเลยครับ
<laughs> ครับ ครับ
เลยเลยเลยวางระเบิดไว้นครปฐมหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ
เออขอแสดงความคิดเห็นนะครับผมคนจังหวัดตราดคนนครปฐมแต่อยู่จังหวัดตราดครับตอนนี้อยู่จังหวัดตราดครับ
ครับ ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ได้แปลกนะครับ เพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยคนจะเข้าใจเนี่ยก็ต้องใช้เวลา แต่ว่าสื่อมวลชนที่เข้าใจแล้วเนี่ย ผมอ่านให้ท่านสบายใจเท่านั้นเอง ท่านท่านใช้คำว่า ในกรณีปราสาทพระวิหารเนี่ย รัฐบาลไทยและกัมพูชาต้องมีคิวไปที่ศาลโลกเดือนเมษายน แต่เป็นเรื่องแปลกแต่จริงในขณะที่มวลชนกลุ่มหนึ่งที่แสดงความหวงแหนอธิปไตย แต่คนในรัฐบาลอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กลับมองคนกลุ่มเหล่านี้ในทางลบ ถึงขั้นว่าจ้องล้มรัฐบาล ขณะเดียวกันก็ก่อการเกิดปฏิกิริยาของคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนักการเมืองฟากรัฐบาล จัดตั้งขึ้นมาสกัดกั้น กลุ่มคนที่มาแสดงพลังหัวหวงแหนแผ่นดิน จนอาจจะเกิดสถานการณ์ซ้ำรอยเหมือนปีที่ผ่านมา มันจากบทความของสื่อมวลชนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เข้าใจว่ากลุ่มมวลชนที่ได้รับการสนับสนุนจากนักการเมืองฟากรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นมาสกัดกั้นกลุ่มบุคคลที่หวงแหนแผ่นดินก็คงจะทำทุกวิถีทาง แต่ว่าขอให้พี่น้องได้มีความมั่นใจในข้อมูล และทำหน้าที่ในการเผยแพร่ความจริงอย่างอดทน แล้วก็มีความเป็นนักประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าเรามั่นคงคนอื่นก็จะมั่นใจนั้นการทำหน้าที่ในหลายส่วนของบุคคลผู้ทรงคุณหลายท่านที่ออกมาช่วยกันก็จะค่อยๆเผยแพร่ข้อมูลไปด้วยความเข้าใจของทุกคนโดยมีความเห็นตรงกันว่าคนไทยทุกคนต้องรวมพลังในการรักษาแผ่นดิน และร่วมกันปฏิเสธอำนาจศาลโลกซึ่งสามารถทำได้ ช่วงท้ายท่านจะมีอะไรเรียนกับพี่น้องประชาชนสักเล็กน้อยไหมครับ
ครับก็ ตอนนี้ได้ผมได้ สถาปนาเว็บไซต์นะครับที่มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ ที่เห็นเห็นแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีข้อมูลบางส่วนนะฮะ
ครับ
ที่อยู่ในเว็บไซต์เว็บไซต์ชื่อนะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท the Alliance of Thai Patriot to Protect its Kingdom dot org นะครับ
ครับซึ่งอันนี้จะเผยแพร่ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ซึ่งเดี๋ยวผมอยากจะให้ ต่างประเทศครับก็คือเอ่อคือในต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าว่า
ครับ
ใครเข้ามาก็จะเห็นว่า เอ่อเรามีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับเรามีตอนนี้เนี่ยก็คือมีแถลงการ ในวันที่ ในวันในวัน ที่เราไปแถลงการที่ศาลนะครับ
ครับ ครับ ตอนที่เราไปฟ้องคดีอาญา
ครับครับ
กับกระทรวงการต่างประเทศครับครับ
ครับครับนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เลยบอกว่า
ในคำฟ้องนี้ท่านได้เอาขึ้นเว็บไซต์ครับ
ครับ ครับครับ ยังยังเป็นคำแถลงการครับ
ครับ
นะครับในวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับในวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็เอาแถลงการเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อให้เขาเห็นว่าคือเว็บไซต์เนี่ยมันเป็น
ครับ
World Wide Web อยู่แล้วนะครับเป็นเป็น
เป็นกระดานประกาศข่าว
เป็นทั้งโลกนะครับนะครับตอนนี้ก็
ครับ
จะต้องมีการสื่อไปเรื่อยๆว่าเราตอนนี้เรามีเว็บไซต์แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ถ้าถ้าอยู่ใน อยู่ในเครือข่ายสังคมนะฮะโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เขียนลงนะครับเพื่อให้มีการแชร์ไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับ แชร์ไปเรื่อยๆในต่างประเทศก็จะมีการมองเห็นขึ้นนะครับตอนนี้ถ้าใครคลิกเข้ามาต้องการจะพูดถึงเรื่องของ เอ่อเอ่อกลุ่มนี้นะครับหรือว่า Thai Patriot เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะเป็นหนึ่งเว็บไซต์นะครับคือในอนาคตเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
ที่จะเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับเขาพระวิหารนะผมก็จะพยายามทำให้มีความละเอียดมากขึ้นนะครับก็
ครับ ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วก็จะฝากว่าจะให้สิบสามสยามไทยเนี่ยเป็นตัววิ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้มีการแพร่กระจาย นะครับ
ของข้อมูล
เว็บไซต์นี้นะครับของเว็บไซต์นี้
ครับ ครับ
ทั้งไทยและอังกฤษนะครับ
ครับเพื่อให้ผู้ที่ที่อยากจะทราบข้อมูลแล้วก็อาจจะตกหล่นข้อมูลไปบ้างก็สามารถเปิดเข้ามาดู
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับครับ
ที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับต้องครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ได้ฟังรายการมาถึงเวลานี้นะครับแล้วเราก็จะรวมพลังคนไทยทั้งชาติในการที่จะรักษาดินแดนด้วยการปฏิเสธอำนาจศาลโลกตามสิทธิที่เราสามารถทำได้มีหลายท่านว่าถามว่าทำไมคนไทยต้องร่วมใจกันก็ต้องเรียนว่าความ ความที่บุคคลที่ไม่หวังดีกับชาติมีอยู่จริง แล้วบุคคลเหล่านี้ก็ได้สร้างหลักฐานเท็จนำคดีเข้าสู่ศาลโลกเพื่อให้ไทยแพ้ และเมื่อท่านได้ฟังรายการท่านจะทราบว่าการแพ้ที่เขาพระวิหารจะหมายถึงดินแดนที่อาจจะต้องยาวลงไปถึงทะเลซึ่งนับพื้นที่ประมาณสิบเก้าล้านไร่ การปฏิเสธอำนาจศาลโลกสามารถทำได้และต่างชาติก็ถือว่าการปฏิเสธอำนาจศาลโดยรักษาอธิปไตยนั้นเป็นสิทธิที่เป็นสากลของประชาชนทุกคนนะครับด้วยเหตุนี้กิจกรรมที่ดำเนินการเวลานี้ สองสาม กิจกรรมนะครับ วันพรุ่งนี้พี่น้องที่หาดใหญ่นะครับพบกันที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ พี่น้องที่จะไปร่วมชุมนุมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับพี่น้องที่จะรวบรวมรายชื่อท่านก็สามารถรวบรวมรายชื่อได้นะครับแล้วก็ส่งมาที่ สิบสาม สยามไทยตามรายชื่อที่อยู่ที่หน้าจอนะครับและท่านที่จะร่วมสนับสนุนทั้งโครงการของเหลือใช้กู้ชาติและโครงการ ลงขันกู้ชาติก็สามารถร่วมกันตามกำลังเป็นการรวมพลังคนไทยรักษาแผ่นดินนะครับวันนี้ผมได้เลิกเหมือนอาและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยและผู้ทรงคุณวุฒิที่ช่วยเผยแพร่ข้อมูลต่างๆต้องลาพี่น้องไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ